นิทานเรื่องราชสีห์กับหนู ราชสีห์ตัวหนึ่งกำลังนอนหลับสบายอยู่ในป่า หัวอันใหญ่โตของมันซบอยู่บนอุ้งเท้าทั้งสองข้าง ระหว่างนั้นเองเจ้าหนูขี้กลัวตัวหนึ่งเดินผ่านมาพอดี เมื่อเห็นราชสีห์มันก็ตกใจสุดขีด จนรีบกระโดดข้ามจมูกอันใหญ่โตของท่านเจ้าป่าไปอย่างไม่ทันระมัดระวัง ทำให้ราชสีห์ตื่นขึ้นมาด้วยความโมโห เจ้าป่าผู้น่าเกรงขามจึงใช้อุ้งเท้าตะปบเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ จนแนบติดกับพื้น หมายจะฆ่าทิ้งในทันที โอ้ได้โปรด ไว้ชีวิตข้าด้วยเถิด เจ้าหนูน้อยร้องอย่างน่าสงสาร หากท่านยอมปล่อยให้ข้าไป ข้าสัญญาว่าในภายภาคหน้า ข้านั้นจะกลับมาตอบแทนท่านอย่างแน่นอน เมื่อได้ฟังคำวิงวอน ราชสีห์ก็นึกขันอยู่ในใจ ว่าเจ้าหนูตัวเล็กๆอย่างนี้นะเหรอ จะมาช่วยเหลือเจ้าป่าผู้ยิ่งใหญ่อย่างมันได้ แต่ด้วยความใจกว้าง ราชสีห์จึงยอมปล่อยเจ้าหนูไปในที่สุด หลายวันต่อมา ขณะที่ราชสีห์กำลังออกล่าเหยื่อ ก็พลาดท่าเดินไปติดกับของนายพรานเข้า ราชสีห์คำรามออกมาเสียงดังลั่นป่าด้วยความโกรธที่ขยับตัวไปไหนไม่ได้ เมื่อเจ้าหนูได้ยินเสียงคำรามอันกึกก้อง มันจึงรีบตามหาต้นตอของเสียง จนมาพบกับราชสีห์ที่กำลังดิ้นไปมาอยู่ในตาข่าย เจ้าหนูไม่รอช้า มันรีบพุ่งเข้าไปหาตาข่าย เชือกที่พันอยู่บนตัวราชสีห์แล้วกัดแทะจนเชือกขาดออกจากกัน ใช้เวลาไม่นานราชสีห์ก็หลุดออกมาได้ ท่านเคยหัวเราะเยาะตอนที่ข้าบอกว่าตอบแทนท่าน เจ้าหนูเอ่ยขึ้น แต่ตอนนี้ท่านก็คงเห็นแล้วสินะ ว่าหนูอย่างข้าก็ช่วยเหลือราชสีห์อย่างท่านได้เช่นกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การมีเมตตาต่อผู้อื่นนั้นเป็นสิ่งที่ไม่เคยสูญเปล่า